สามารถสนับสนุนสไลด์หัดอ่านได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ช่างเป็นมนุษย์ที่น่าสนใจเสียจริงเจ้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ยังคงปากแข็งน่าเอ็นดูเหมือนเดิมเลยนะ ดูเหมือนว่าฉันยังตีแกไม่พอสินะ หนวกหู ไม่ว่ายังไงก็ตาม แกก็ต้องถูกฉันจับตัวไป แกลืมอะไรไปหรือเปล่า ใช่ ฉันจำได้ว่าแกกำลังจะทำอะไร แล้วไงล่ะ ฉันต้องไม่มาถอยเอาตอนนี้ แต่ขามันดันมาสั่นเอาเสียดื้อๆ ฉันเปลี่ยนมาชนะได้ แต่ ราชาปีศาจนี่เป็นจุดจบของแก รับมือ นี่มันเรื่องพิลึกอะไรกันเนี่ย ดาบศักดิ์สิทธิ์มันมาหักได้ไง กลับมาเหมือนเดิมแล้วสิที่รัก ดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ใจเย็น และคิดสิคิด มันช่างน่าสงสาร สมเพชโว้ย ที่ฉันไม่สามารถตัดหัวราชาปีศาจได้ แต่คำสาปของเจ้าชายได้ถูกปลดไปนานแล้ว นั่นหมายความว่าภารกิจของฉันได้เสร็จสิ้นลงแล้วสินะ ต้องถูกบาทหลวงดุแน่ๆ ดันทันดาบหักซะได้ เพื่อกลับมาทำลายคำสาปทำให้ดาบศักดิ์สิทธิ์อ่อนแอลงไปอีก นั่นไม่ใช่ความผิดฉันนะ เพื่อน พระเพื่อน ชื่อของข้าคือ ใช่ ชื่อของแกมันโคตรยาว ฉันลืมมันไปแล้วล่ะ อย่าให้เสียเวลาเลย แกเลือกมาว่าจะตายหรือหนี เราไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ตลอดเวลาหรอกนะ เวลาที่เสียไปกำลังจ้องมองอยู่ ดาบของเทพธิดา ฉันขาดความแข็งแกร่ง เฮ้ย ฉันต้องยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ฉันไม่ยกโทษให้แกง่ายๆแน่ ว้าว ทำไมเจ้าพูดแบบนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับแก แต่ทำไมเจ้าไม่ขัดจังหวะข้า อัศวินศักดิ์สิทธิ์ เจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องมารยาทเหรอ เรื่องข้าแกทำไมฉันต้องมีมารยาท มันก็ถูกจุดแล้วนี่ ข้าจะให้เจ้าได้รับกับสิ่งนั้น ถ้าดาบไม่มาหักแล้วก็ ฉันจะไม่ลีลาที่จะทำให้ถึงจุดจบด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าฉันจะได้รับการลงโทษมากมาย แต่ฉัน แม้ว่าข้าจะทำอะไรร่างกายของเจ้าไม่ได้ แต่ข้าสามารถทำลายดวงวิญญาณของแกได้ อะไรกัน มันอาจจะพาข้าไปกอบกู้ในอีกพันปีข้างหน้า แต่มานาของข้า มันจะยังคงถูกสะกดไว้ แต่แกอย่าลืมไป ราชาปีศาจ ฉันได้คิดแผนรับมือแกไว้หมดแล้ว เจ้าลูกครึ่ง กฎหมายทาสได้ถูกยกเลิกไปเมื่อหลายปีก่อน และยังคงมีการเสียสละ อย่างยุคนี้เป็นเช่นไรล่ะ หนึ่งในนั้น ก็มีหญิงสาวผู้อ่อนแอ ข้าวางแผนที่จะสอดแทรกดวงวิญญาณของเธอด้วยมนต์มืดของเทพธิดา ในร่างกายของเจ้า พูดใหม่สิ มนุษย์โง่เขลา แกสิไอ้งั่ง ไอ้โง่เอ้ย ยังคิดจะสร้างความยุ่งเหยิงให้วิญญาณคนอื่น และแกยังกล้าเรียกฉันโง่อีกงั้นเหรอ ยังไงก็ตาม ข้าได้ใส่สวิตช์วิญญาณผู้หญิงไว้กับเจ้าแล้ว อัศวินศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้ว่าเจ้ายังใช้พลังไม่ได้ แต่หากเจ้าใช้มันแล้วก็ เจ้าจะต้องติดกับดักของดวงวิญญาณผู้หญิงที่อยู่ในร่างกายของเจ้า อะไรเจ้าลูกครึ่ง ฉัน เฮ้ย เพื่ออิสรภาพของเผ่าปีศาจ ข้ายอมเสียสละทุกอย่าง